ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ดักคนดิ
ไปอยู่ไหน
channel ผมไปอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Infestation Part ทู แล้วนะฮะ ผมเล่าเหตุการณ์ที่แล้วกันนะฮะ
ไม่รู้จัก
ใครอยากเล่าครับใครอยากเล่าครับ
เห็นแล้วมาขู่ไปจับ
ใครอยากเล่าเหตุการณ์ก่อนที่จะมาอัดนี่เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห
มันเกิดจากความควายของไปนะครับเนื่องจากไปจอดรถทิ้งไว้
หมู
เราเลยโดนขโมยรถแล้ว
แดน ตอนนั้นได้ข่าวว่าแดน แดนบอกใจดีไม่ใช่เหรอ
ครับ
แดนบอกใจดีไม่ใช่เหรอ
ครับ
บอกว่าจะเฝ้ารถให้อะ
ใครเป็นคนขับ ใครเป็นคนขับไว้ใหญ่กูรู้นะ
เจ้านั่นแหละเจ้านั่นแหละ อย่าให้รู้นะ
เออใช่เรานี่หว่า ใช่ใช่
โอเคฮะ คือตอนแรกผม ผมเปิดแมปรถมาฮะด้วยความเกรียนฮะ ว่ารถมันจะจุด spawn ตรงไหนมาฮะ คือตอนนั้นผมไปที่ เดลต้าพีคนะฮะ ตรงเนี้ยครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูครับ ตรงเนี้ยครับ มันจะมีอยู่สามจุดนะครับ ระหว่างวงกลมเนี่ยฮะ โอเคครับ รอบนี้ผมจะไปหาที่
ไป
ร็อก Rocky Ford ครับ
จำไว้นะอย่าจอด ไปจอดทิ้งไว้
เขาต้องถามต้องมีใครเฝ้าหรือเปล่า แดนไม่เฝ้าอ่ะ
เอ้า
ไปเอาแบบเดินไม่ไกลอ่ะ
ก็ Rocky Ford อ่ะ
มันเพราะมันมันไม่เกิดแล้วไงมันไม่เกิดแล้วชนมันเกิดซ้ำไม่ได้แล้ว
ถ้าเกิดจะเกิดซ้ำได้ต้องรออีกนานนะชน
มัน เออมันต้องรอนาน
เอาที่มันไม่ไกลอ่ะที่ไหนก็ที่มันไม่ไกล
ล็อกกี้ฟอร์ดใกล้สุด แล้ว
Rocky Ford แล้วก็จะมีเลี้ยวซ้ายไป
เอ้ยเอางี้เปล่าถ้าเจอรถคันเดิมของเรายิงมั่ง ยิงมั่ง
เออเอาล่ะ
นะครับ เริ่มคิดแผน โอ้โหยี่สิบสองคนมี
นี่ครับไม่ถ้าถ้าคุณถ้า
มี bandit สองคนน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าคุณ
แบนดิตคืออะไร
ถ้าพวกคุณไม่เชื่อคุณอ่านตรงที่เขาพิมพ์นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ
ต้องขอขอบคุณ
ไอคน ไอคน
เออ
ดาโคนิกชแนลด้วยนะครับ
ไอคนที่ขโมยรถเราอ่ะ มันเป็น bandit เว้ย มัน
ใช่เหรอ
ที่ให้รถกับผม
ใช่ใช่ไม่ใช่ดูดิเป็นถ้วยทองอ่ะ ไอคิมิอ่ะ
เออ
เห็นถ้วยทองไหมปะนั่นมันเป็น bandit เว้ย
ราคา
ไม่น่าล่ะทำไมขโมย
เอ้ยใครมี
ขโมยตุ้ย ขโมยแบบไม่มีจิตสำนึกเลยอ่ะ
มีแมปเกิดรถป่ะ
มีถือ ถืออยู่ในโทรศัพท์เนี่ย
เราไม่มีนะ
ถืออยู่เนี่ย
คือโทรศัพท์แบตหมดชาร์จอยู่
อยู่ตรง Rocky Ford ตรงตัว อา
ตัวอาร์ล็อกกี้ฟอร์ใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วก็จะมีอยู่
เอ้ยแต่ไกลว่ะไป
ฮะ
ไกล
เห็นไกล ถ้าเกิดวิ่งอะไม่ไกล
อ่ะวิ่งเลยล่ะ
แต่เพื่อนเรานี่แบบ
เฮ้ยแดนหน้ากากกบน่ากลัวเปล่า
ฮะ เอ้ยหน้ากากเองเท่ว่ะ
เฟียวเงาะ เดี๋ยวผมจะลองเปิด ไอ้นี่นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
เปิดไปแล้วไม่แนะนำเราอ่ะ แนะนำตัวไม่มี
ก็อยู่ เออ ไม่บอกนี่ลืมไปแล้วนะเนี่ย อยู่กับเพื่อนผมนะครับ
คุณแดนซี่ปี้กระจาย
ฮะ มาสเตอร์ปื้มนะ
นี่นี่
กับ ดาเอ้ย
นี่คือคุณแดนเขาชื่อเล่นเขาคือคุณแดนซี่ปี้กระจาย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ แล้วก็มาสเตอร์อีอีครับ
ไม่ใช่ บอกให้ไปเปลี่ยนชื่อเหอะ
ทำไมให้เป็น Master Dragonic เหรอ
ใช่เคียว แล้วก็นี่
แล้วก็ Master เล้ง โห
อืมอืมเฟล
สรุปพอเดินไปเดินมาโดน headshot ไม่ master เลยอะ
คุณแดน คุณแดนนี่ตั้งชื่อตามผมนะเนี่ย
ฮะ คุณจดลิขสิทธิ์ไว้เลย
เฮ้ย
ไว้สิ
ลืมใส่ได้ไง
เว็บที่ไหนครับบ้านข้างข้างคอมคุณ นะครับ
แกมมี่
แกมมี่เหรอ
เท่ไหมครับดูฮะ
จะตรงไหนหน้า หน้าหน้ากำแพงเขาเหรอ
ใช่
เท่ไหมครับปืนติดเลเซอร์กับ
ยิงสเปรย์ข้างบริษัท
เอ เค เอ็ม ติด scope ครับเท่ไหมฮะเห็นปะครับคุณแดน เห็นไหมครับ
ไหนวะ ไหนจะดอกได้เหรอขอบคุณ
ไม่ให้
ดับมา แล้วพี่ก็ศูนย์จริงมั่ง
เอาวิ่งวิ่งวิ่งจ้า
ไปแล้ว
โห
วิ่งแต่
เฮ้ยเขาว่านอนคานชนยังวิ่งมาไม่ถึงเลยเนี่ย
ณเดชน์ยังชิดซ้าย
แดนแดนลองคางลองคานดิแดน แล้วรอชนอ่ะ <laughs> อยากรู้จะตามมาทันหรือเปล่า <laughs> ต่อต่อให้คานถอยหลังเลย
มูนวอล์ก คันถอยหลัง
moonwalk ดีกว่า เกิดเหตุการณ์มากมายฮะก่อนที่ผมจะมาเล่นฮะคือมาสเตอร์อีนั้นกวนส้นฮะ คือแบบออกจากกลุ่มแล้วก็ไล่ฆ่าฮะไล่ฆ่าเพื่อนทั้งหมดเลยฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้จะปรับตัวหรือยังฮะ
ผมถูกใส่ร้าย
ใส่ร้ายเดี๋ยวอัดให้ดูอีกรอบไหมเนี่ย
เกิดขึ้น
เอาอีกรอบปะล่ะ
ไม่เอาไม่เอาเกรงใจเกรงใจชน
มาละ
เออ
เดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอเลยกันทั้งสองฝ่าย
ชน ชนอยู่ไหนเนี่ย
หลังเราไง
ไหนวะ
มันไง
อ๋อเจอแล้ว
ตาถั่วนะไปตัดแว่นนะไปตัดแว่นนะ
คือไอ้โค ไอ้คนอ้าวมันมันออกไปแล้วอะ
ยัง
เอส
อุ้ยโดนยิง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 
เฮ้ยชนเป็นไรหรือเปล่าถุย
ไหน
ไปเล่นไม่สมบทบาทกันดีดีชนเอาออกมาก่อนวะนึงแล้วยิงอ่ะ เอื้อโดนยิงชน
ไปอยากได้รถ
อะไรวะเอามาทดสอบหน่อยดิปืนอะไร
เอ เค เอ็ม ไง
มาลองหน่อย
ไม่เอา
ไป
โอเคได้
ไปแล้วชาติไหนถึงล็อกกี้ฟอร์ด
ก็ต้องวิ่งแล้วอ่ะ
โอเคเราจะเดินอย่างเดียวแล้วตอนนี้ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
ก็สวีดัสสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
เฮ้ย กด เอ้ยมันมันกด C เหมือนมันเดินเร็วขึ้นอ่ะ ทำไม
ไม่มันยิ่งทำให้ตัวแหลกเลย
เหรอ
อืม
แหลกเหรอเราไม่แหลก
ไม่ช็อตปะวะตอนเนี้ย
ไม่ช็อตครับไม่ช็อต
เอ้ยอย่ากวนดิ ช็อตเป้าตอนเนี้ย
เอาจริง
ไปคุณไปเขาไม่มีไมค์คุณไปเขาไม่มีสตังค์
ไม่ช็อตละ
ร้อยเก้าเก้าบาทฮะ
ช็อตไม่เขาช็อต
ช็อตเหรอวะ
ถุย
โอ้ยแหลกค่ะหลุดค่ะหลุดค่ะเวลาค่ะ
คุณไปออกไปจากห้องนี้
เอาหลุดแล้ว
แลหลุดปะ
หยุดรอมัน ไม่หลุด
เฮ้ย
แน่นั้นพวกเรานั้นแล้วพวกเราวิ่งไปเลยครับ
แล้วเราไปหารถกัน
หลุดจ้า หลุดอะไรไม่หลุดหลุดตอนนี้ทุกที่เลยวะ
โอ้ยไมค์คุณไปนี่น่ารำคาญมาก
แดนจำได้ป่าวว่าภูเขาเทพเจ้าอ่ะ แดนจำได้ป่าวภูเขาเทพเจ้า แดน
แม่งไม่ได้หลุดคนเดียวนะแม่งหลุดทั้งหมดเลย
ใช่เหรอ แดนก็หลุดเหรอ เซิร์ฟล่มมั้ง
ไปเร็วกลับไป กลับมายังเนี่ย
กำลังกลับอยู่กำลัง warp teleport กลับมาแล้วชวนเลยชวนเลยชวนเลย
ไมเออร์เปอร์
ชื่ออะไร
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอยิงสักนัด
ตากอนิกชแนลเหมือนเดิม
ขอสอยกระบาลมันทีหนึ่ง
คุณไปอย่างงองแง
ใครเข้ามา
ขอลอยลอยกระบาล
เนี่ย
แดนปะเนี่ย
ออกมานะ
เอ้ยเล้งเล้งเล้งว่า
ได้เลย
เฮ้ยรอด้วยดิไม่รอเลย
เร็วดิ เกิดไหนนี่
ก็เกิดที่เดิมอ่ะ
อากาศที่บ้านจะร้อนมาก
เดือนมกราแต่ไม่ได้หนาวอะไรเลยนะร้อนร้อนแบบโคตรๆนะ โอเคจ้า
หน้าอะไรวะหน้าหนาว
นี่หน้าหนาวอยู่ไหม
ใครกล้า ใครกล้าบอกว่าหนาว
เฮ้ยแต่ตอนวันเสาร์อาทิตย์นี่หนาวใช้ได้เลยตรงดอยอินทนนท์เอ้ยดอยสุเทพ
อันนี้มันนานนะ
เอ้ยเออถูกแล้ว
อ่ะไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบเองอ้างอิงชื่อเขาให้เครดิตด้วย
ไม่ได้อ้างอิงดอยสุเทพเป็นภูเขาจริงๆไปมาเชียงใหม่อ่ะ
เอาเหรอไม่ใช่สุเทพ
อย่าแดนอย่าไปพาดพิงเขาบวชอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
เอาเหรองั้นดอย
อุ้ย
ผมก็เคยไปครับดอยสุเทพ
งั้นดอยสุเทพ
อากาศน่าจะหนาวน่าดู
หนาวไอ้หนาวน่าดูฮะ
เคยไปแล้วโคตรร้อนเลย โคตรร้อนเลย
แหลกใช้ได้ฮะ
เราเคยไปแล้วโคตรร้อนเลย
ไปตอนไหนลูก
ครับบ้านคุณแดนเขาอยู่แอฟริกาใต้ครับ
ไปหน้าร้อน ครับรู้ได้ไงครับ
หน้าดำครับ
รู้ครับผมเจอเจอด็อกบาร์ทุกวันเลยนะครับ
สนิทกับเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับใส่ silencer red dot
เขาเขานี่ทำงานเขานี่ทำงานในสนามฟุตบอลนะครับคุณแดน
forward
ใช่ครับผมนี่
เขาเป็นเด็กเก็บบอลครับ
ใช่ครับผมนี่สุดยอดในการกิ้งบอลไปแล้วครับ
ถุย เอ้ยได้ข่าวว่าด็อกบาร์แขวนสตั๊ดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
กิ้งบอลไปให้ แผนพะล่อง
<laughs>
แขวนไว้ที่ไหน
นี่เขานี่เช็ดรองเท้าให้ด็อกบาร์ทุกวัน
ใช่ครับ
และเขาก็เป็นไอ้นี่ฮะแบบเป็นผู้เปลี่ยนรองเท้าให้ดอกบาทุกวันนะฮะทุกวันฮะ
ใช่
ซื้อรองเท้าให้ด้วยฮะเอามาอยู่กินที่บ้านเลยฮะ
ใช่ครับ เฮ้ยไอไอคนที่มันไอคนที่มันบอกที่มันขโมยรถเราไปมันบอกบาย มันบอกมันพิมพ์มาว่าบาย
ด่าไปดิแดน
บอกมันเลย
เอาด่าเต็มเต็มดิ
เอารถมาคืนก่อน
บอกถ้าเกิดเจอนะบอกแดนบอกไปเลยถ้าเกิดเจอนะเดี๋ยวขว้างระเบิดไปเลยยิงกระดาษ
เดี๋ยวเอา อาร์ พี จี ไล่โอ้โหไปยิงยิงแทบไม่โดนเลยจะเอาระเบิดปา
มีไม่มี ระเบิดมันไม่มีแรงอ่ะคนปา
เราพิมพ์ไปแล้วเอารถมาคืนก่อน
ถ้าเกิดไม่คืนเดี๋ยวไล่ยิงนะบอก
โอ้ย
ไม่คือเดี๋ยวเอารถถังมาไล่ยิงบอกเขาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ยิง
รถถังไม่มีปืนนะเว้ยเราจะเจอ จะเจอไหมนะ
เราเดินกลับมาไกลแล้วนะ
ทำไมเราสองทำไมพวกเราทำไมเราอยู่ห่างไกลจากพวกเองจังวะ
เดี๋ยวนะ โคตรไกลเลยชน พี่ป้า
พาไปเคลียร์ผีล็อกกี้ฟอร์ดกัน
เฮ้ยนั่นรถปะวะ รถ
ไหนวะ
รถ โอ้ยวิ่ง
อยู่ไหนอะแดนแดนอยู่ไหนลูก
ไหน
วิ่งรถ รถ
ตรงไหนวะแดน
รถ
ใช่เหรอแดน
โอ้โหผีผีไอชิบหายไปมาเคลียร์ก่อนรถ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 
ไหนวะไอ้ยารถคันเดิมจ้า
รถ
เย่ รถจ้า
เออรอบสอง
เจอรอบสองนี่เราจะไม่จอดที่
ไหนวะรถตรงไหน
safe zone เราขับไป airport เลยนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยแดนพิมพ์บอกมันได้บอกไม่ต้องเอามาคืนแล้วเจอรถคันใหม่แล้วบอกมันเนี้ย
ไปขึ้นไปดิ
เจอรถเจอบอกก็เจอรถถัง เดี๋ยวมันจะได้เกิดกิเลสเข้าใจป่ะแดนเขาบอก
แล้วเดี๋ยวมันมาฆ่าเราสัตว์
ไปบอกมันไปไม่ต้องเอารถบอกมันว่าไม่ต้องเอารถ
ยังไงเขา
ไปไปอัดอยู่วะ
มาคืนนะนะ
เขา
เจอคันใหม่แล้ว
เขาจัดการเองแดนย่องย่องแดนย่องจ้าแดน
ไปอัดอยู่วะ
การที่จะเป็นมือ เอ เค ที่ดีนะฮะเราต้องยิง
ไป
headshot ตลอดครับ
เก็บมันก่อน
รู้แล้ว
เก็บมัน
เฮ้ยก่อนเราจะขับไปข้างนอกเราสำรวจเมืองนี้กันก่อนไหม
เออไม่โดนโอ้โห
ไอชิบหาย ไปเก็บมันเลยสัตว์
เออ เออเรียบร้อย ปืน เอ เค นี่ดีใช้ได้เลยนะฮะถึงจะมีของอำนวยความสะดวก
โอ้เสร็จกู เร็วขึ้นมา
แดนขับมารับแดนขับมารับแดน
แดนซอมบี้ตัวนั้นน่ะชนเลย
แมวเดี๋ยวรถพัง
เฮ้ยใจเย็น พ่อเฮ้ยรอด้วย
แดนจอดแดนจอด ไประวังซอมบี้ข้างหลัง
โอ้เยอะจ้าเยอะจ้า
เร็วดิขึ้นมาดิ
วิ่งอยู่ ทำไมทำกันอย่างเงี้ย
เฮ้ยขึ้นได้
ขึ้นเร็วดิชน
อย่า
ไอ้ไฟมันมา
ถึงจุดบักสักทีถึงจุดบักแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวแดนไม่ได้
เฮ้ยมันนึงอ่ะจุงเว้ย
เร็วดีขึ้นมา
โหแป๊บนึง
เร็วดิ
ไป
เฮ้ยอย่าทิ้ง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 
ไปเร็ว เร็วดี
เฮ้ยน้ำมันเต็มถังเลยนี่หว่า
เต็ม
ไปสำรวจตรงนี้แดนไปสำรวจเมืองนี้ก่อน แดนไปตรงรถบัสอะ ขวาเลี้ยวขวา ไปทางหลังเมืองอะ
เฮ้ยรีบขับแดนรีบขับ
รถบัสตรงไหน
นู่นเออเลี้ยวเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆน่ะ
เฮ้ยเราจะไม่ลงเว้ยจะมีคนหนึ่งเฝ้ารถนะเว้ย
รถบ้านรถบ้าน รถบ้าน ไปสำรวจรถบ้านกัน
เขาเรียกว่ารถนอนไม่ใช่เหรอวะ
รถบ้าน
เนี่ย
จอดดิ ไปขึ้นรถบ้านกัน
ไปลงไป
เฮ้ยอย่าแกล้งเราใกล้ยิงอ่ะ
ชนเร็วดิ
ซอมบี้มันไล่พวกเองอ่ะ
เออวะ มันไล่เองด้วยชน ชนมันตื่นเพียบเลย
ผมทนไม่ไหวแล้ว
ได้เหรอ โอ้โหพวกเองลงมาช่วยเราหน่อยเถอะ
ช่วยอยู่ ชนยิงให้แม่นดิวะ
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยไปอย่ามาแย่งเราดิ
เดี๋ยวดิเราจะพาแวนแล้วเนี่ย
เอาเร็วเราต้องมีงานบ้านที่ต้องทำรีบไปถึง
เฮ้ย เออ
airport
เดี๋ยวขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวไปสำรวจรถบ้านก่อน
เฮ้ยขึ้นมาเดี๋ยวเรา ขับไปรับมันขึ้นดิ
เดี๋ยวผมจะขับ airport แล้วจบกันนะฮะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวเราจะจอดตรงไกล airport นะเว้ย โอเคป่ะ
ต้องมีคนเฝ้ารถดิ
เอ้ยโอ้โหแม่งรถเฉียวหน้าเลย
ใครอยู่ได้นานที่สุดอะตอนเนี้ย จอดไว้แดน อยากขับเดี๋ยวซอมบี้ก็ไล่อ่ะจอดเฉยๆป่ะ
แล้วเราซอมบี้มันไล่เรา
ไหน
หลอดดูดน้ำเนี่ยเอาไปทำอะไรได้
ไม่รู้รีบๆมาเหอะ
มาเร็ว
มีงานบ้านต้องทำ
ไปไป airport แล้ว ชนเร็วดิ
นั่นวิ่งหรืออะไรเนี่ยวิ่งหรือคานเนี่ย เดี๋ยวพอเล้งพอเล้งมาเฮ้ยอยู่ไหนกันวะ airport ลูก
ชนเสียงคันอื่นมาชน
โอ้ยหนีหนีหนี
ชน โอ้ยคันอื่นมา
หนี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 
อะไรวะ
โอ้ย
หนีหนี
ว่าแล้ว
เราโดนอะไรวะ
ได้ยินเสียงคันอื่นโดนรถชน
ไอ้คันนั้นไงไอ้คันนั้นไง
เฮ้ยผู้หญิงมาผู้หญิงมา
มันเอามาคืนจริงๆว่ะคืนพร้อมระเบิดเลยอ่ะ
แม่งเอามาคืนไอ้สัตว์
โอ้โหชิง ชนลาก่อน
โอ้โห
ชนตายยังชน
ตัวเองช้าไอสัตว์
เฮ้ยขับรถมันตายแล้วเมื่อกี้รถระเบิด
ใช่เหรอ
ใช่
เอ็งเก็บของไว้ให้เราด้วย
อ้าวชนตายเหรอ
ตายดิโดนรถ
ตาย
ระเบิดใส่ <laughs> ระเบิดใส่นี่หว่า โอ้การเสียสละของพี่ชนนี่เป็นเอกราชมากฮะโอ้โหสุดยอดครับ
เออเราจะไปไหนต่อ
เอโหด
อะไร
ไปรับชนก่อนชนก่อนรีวายเลยชนมันเกิดที่เดิมนั่นแหละ
เออชวนเกิด มาสเตอร์
หูยชนเฮ้ยแดนโชคดีที่เราไอ้นี่นะเว้ยโชคดีที่เราอยู่
เป็นไรไม่เป็นไร
โชคดีที่เราอยู่ในรถเออ
ในรถอ่ะไม่งั้นได้ตุ้มกันทั้งหมดอ่ะ ไม่งั้นได้ไปเฝ้าวินทั้งหมดอะแดนเชื่อว่าแดน
เป็นไรไม่เป็นไร
เราบอกแล้วให้ขึ้นเร็วๆเราได้ยินเสียงรถ
มันมันขึ้นไม่ได้
เล็งให้ถูกดีเล็งให้ถูกจุดดิ
มันต้องเล็งยังไงวะ
ก็เหมือนเล็งปืนอะ
ไม่ก็เป็นอย่างเงี้ยตอนนั้นที่เราอยู่ที่แดนมันให้เราขึ้นอ่ะมันมันไม่ขึ้น
เฮ้ยรถรถขวาขวามืออะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอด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 ก่อนแดนอย่าตาม
ตัว ตัว อี มันไม่ตัว อี มันไม่มีให้ขึ้นเลย
แดนจอดดิว่าแดน จะขับไปทำไม
เนี่ย
หนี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 
มีคน เนี่ยมีคนขับอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวมันไล่ยิงนี่ซวยนะเว้ย ไปเถอะนี่
ตนเกิดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว แป๊บนึง
เฮ้ยแสดงมันเจอรถอีกคันหนึ่งด้วยดิแล้วใครตายวะ
ไม่ไอคันตอนชนรับรองรถไม่ระเบิดแต่ชนตายเฉย
เปล่าแต่ชนนี้แบบรถระเบิดใช่ไหมแล้วมันอัดหน้าชนเลยอะ
ชนนายนายชื่ออะไร
มาเตอร์อีไง
โอ้เกิด เกือบเกือบที่เดิมอ่ะ
ก็เกือบที่เดิมอยู่แล้วกดรี
ที่ไหน
คนที่สิบเก้าคนที่สิบเก้า
วาย
ใกล้ที่เดิมมากอ่ะ
รับ เฮ้ยอย่าอยู่ไหนรอหาเจอก่อน เฮ้ยมันมีคนอยู่แถวนี้นะ
เออรีบรีบรับแล้วขึ้นเร็วชิ่งไป
เก็บของให้เรายังอ่ะพวกเองอ่ะ
ซิ่งไป
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันเก็บไม่ได้เดี๋ยวโดนยิงตาย
มีเอ็มอาร์
เออลง
อี นะ
ไม่เป็นไรเขามีชนไม่ต้องห่วง
เราของเราเราเสียดายไปแล้วมีแบนเดดอีกอ่ะ
แบนเดดเขาก็มีจ้า
ไหนเราจะไปเอาของเรา
ไปเราไปเก็บให้มันดิ
อ๋อ
เอาจริงเหรอวะของเขาเยอะนะ
เอ้ยเราอยู่อีกอยู่อีกฝั่งหนึ่งของพวกเองอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยซอมบี้มา
ไม่ได้ชนเก็บไม่ได้จริงๆว่ะ
ทำไมอ่ะ
ซอมบี้
ซอมบี้เยอะมาก
ซอมบี้
พอปอดเหรอ
เดี๋ยววิ่งไป airport แล้วเก็บของอ่ะเยอะอ่ะเก็บของเยอะเชื่อได้ว่าเยอะ
เยอะ
เพราะเราไม่มีปืนแล้วไงเราต้องการปืน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เฮ้ยเราตะเกียงหน้ากากกับเกาะเราไปสองพันเลย
เออหน้ากากมัน
เดี๋ยวดูก่อนผ่านจุด safe zone ไหนบ้างนะซื้อให้
โอ้โหรถแม่งบินมาเลย พาเรากลับไปที่เดิมดิ
รับละ
เร็วดีขึ้นเร็วเดี๋ยวก็เป็นเหมือนคราวที่แล้วโดนฆ่า
ต้องเล็งดีๆ
บุ้ม
ก่อน
บุ้มระเบิด
อ๋อต้องเล็งที่ประตูเหรอ
ใช่ไง
เออ
แดนกลับไปกลับไปกลับไปที่เราตายเมื่อกี้ เอาไปที่เราตายเมื่อกี้
ประเด็นอย่ายิบมากรถพังใกล้แล้วน่ะครึ่งหลอดแล้วนะแดนใจเย็นแดน ขับช้าๆอย่าดิฟ
ไปที่เราที่เราตายเมื่อกี้ อย่าขับไปล่อซอมบี้ดิวะ
ตรงนี้แหละ
เนี่ยแดนเขาขับล่อซอมบี้อ่ะ ขับไปเลย
ไม่มัน ตรงนี้อ่ะ จะเอาไหม
เออเออ ไปไปตรงหลังบ้านนั้นดีกว่าแดน
ถึงว่านะ
เออตรงนี้แหละ
เออนั่นแหละ
ไปไกลจังวะ
เออนะ
เฮ้ยไปลงมาเป็นเพื่อนหน่อยไป
ไฟเพียบเลย
ลงมาเคลียร์ซอมบี้ให้หน่อยไป
ไอ้ไฟมันบุกรถไอ้อ้วนอุ้ย
โอ้โหเยอะว่ะ
เฮ้ยแดนลงมาช่วยหน่อยดิพีเก้าศูนย์มีร้อยนัดอะ
เดี๋ยวรถโดนมอยอ่ะ
ไปไปยิงยิง ไปแม่งโคตรโฉด
เฮ้ยเดี๋ยวรถโดนมอย
แดนลงมาช่วยเร็ว เร็วลงมาช่วยหน่อย
ไอ้ถ้ารถโดนมอยอ่ะ
ไม่โมยหรอกแดนเราอยู่กันแค่นี้ ไปเนี่ยแหละโอกาสเก็บรถคือเอง
ไอ้ยา
โอ้
เฮ้ยจะเจอจุดบั๊กแล้วเว้ย เสร็จละ
เฮ้ยชนเข้าไปเก็บ
รู้แล้วเคลียร์ซอมบี้แป๊บ
เฮ้ยชนมาวิ่งไล่อ่ะแดนแดนวิ่งไล่แดนอ่ะจุดบั๊กจ้า
เก็บไหน
ของยังอยู่วะยังอยู่วะเฮ้ยยังอยู่
อยู่ดิ
โอเค โอ้โหคาเลยเพียบเนี่ยมือไปสังหารคนใหม่เว้ย
เฮ้ยเราว่ารถสองคันนั้นขึ้นได้
ไม่ได้
เฮ้ยมากับเราหน่อยมากับเรามากับเราเร็วซอมบี้
รีบ กำลังมาอยู่แบบเรื่องดีใจเย็นๆ แดนไม่ต้องขับเลยนะแดน ไม่ตายด้วยจ้าเรียบร้อยชนเคลียร์
เฮ้ยมีน้ำปะ
เออมีขับไป airport ก่อนยังไม่สนหรอกขึ้นรถรอเลยแดน
ขึ้นแล้วเนี่ยเก็บของยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บยัง
ซอมบี้เคลียร์แล้วตอนเนี้ยทั้งหมู่บ้านเลยเจอเขาฆ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว
เดี๋ยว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 ดิ
เก็บยัง
เก็บหนึ่งเก้าหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกระเป๋าก่อน โอ้ยสุสานกู ไม่ดีนะมันไม่เก็บของเราอ่ะ
เฮ้ยมันตายด้วยนั่นอ่ะมันตายด้วย
Airport ก็มีจุด drop รถ
ใช่เหรอ
เออ
Airport
มันตายตรงไหนอ่ะ
Airport ก็มีจุด drop รถ
ก็มันตายตรงที่รถระเบิดอ่ะ
เฮ้ยไปเคลียร์ซอมบี้ไปนะ
เคลียร์แล้วเสร็จแล้วอ่ะ
เร็ว
เดี๋ยวดูของเขาเปล่า
ขับมารับเลยเราไป airport ไป airport นี่เราไอ้นี่เลยนะเราจะตัดจบเลยนะโอเคปะ
โอเคหมดแล้วไป
เราต้องรีบไปก่อนมืดอ่ะ ชนขึ้นมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เหลือชนเดี๋ยวก็ตายอีกทีอ่ะ ชนมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะขึ้นเร็ว
รู้ โอเค
คือขับไปเลยอุ้ยชนเขาโดนตี
อุ้ยโดนตบ
เฮ้ยเฮ้ย
เราก็โดนเองเลือดไหลปะ
ไม่ไหล
เออดีละ
เฮ้ยเราไม่โดนว่ะ
ชนอยู่ข้างบนขนาดจะโดนได้ไงวะ ขับไป airport
มีนะ มีลีมีนะมีลีมีน้ำ
ทางไหนวะไปถูกปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปแพลตฟอร์มหมดดีกว่าเปลี่ยนจุดหมายเพราะว่า เราจะไปแพลตฟอร์มตรงเนี้ยตรงไปเรื่อยๆเลยตามถนนเลย
ไหน
ตามถนนอย่าอย่าตรงขึ้นเขานะแดงตามถนนไป
เออตามถนนก็ตามถนน
นี่แดนดูนะเราจะไป เราจะจอดอยู่ตรงระหว่างกลางของ Super Junction กับไอเนี่ยวิสวิสโตนเมลเทนอ่ะโอเคปะ ระหว่างกลางอ่ะเราจะหาที่ซ่อนกัน เข้าใจป่ะเราจะสื่อเนี่ย
เราไปไหนก่อน
ไม่คือเขาจะตัดจบแล้วเขาต้องมีงานบ้านต้องทำบอกไปแล้วไง
เองทำอะไร
ล้างจาน
ไอเนี่ยบุกเข้าปะ
ไม่ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า ชิ่งไปเลยแดน
ผ่านเมืองเลยเหรอ
ผ่านไปเลยกลัวอะไร โอ้ยโดนตีอีกแล้วแดนขับชนไปเลย
ไป
ตัวเขาเริ่มแหลกแล้วออกมาแล้วอ่ะ
แต่เองสัญญากับเราแล้วว่าเองจะซื้อชุดเกราะกับหน้ากากให้เราซื้อให้เราด้วย
ชุดเกราะใส่ได้ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่อะเองต้องซื้อให้เรา
เฮ้ยทำไมดีแหลกเฉยวะ แล้วจะดิฟทำไมเนี่ย
ไม่ต้องลดความเร็วไงเดี๋ยวมันแหกโค้ง
เดี๋ยวแหก
เอ้ยเมืองข้างหน้าเราหยุดปะ
เออเมืองข้างหน้าหยุด
หยุดทำไม
โอ้แรกจ้า
ทำแล้ว
เขาจะออกแล้วจะตัดจบแล้วนะ ไปตรงพุ่มไม้เลยแดนซ้ายซ้ายซ้ายเลยอะ ไม้ไม้ไม้สีขาวอ่ะ เราจะไปซ่อนรถตรงนั้นเว้ย
ถ้าเกิดคนมัน
work มากเป็นที่ซ่อนที่มิดมาก
เนี่ยตัวซ้าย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 ตรงไปตรงไปตรงไป เออตรงนี้แหละ
ตรงนี้มันใกล้ถนนเฮ้ย
ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ๆเออตรงนั้นแหละต้นนั้นอ่ะต้นนั้นอ่ะเออตรงนั้นเลยเข้าไปข้างในจอด
เออ เดี๋ยวลืมเอง
เวลาขึ้นมาก็
ไปบอกเดี๋ยวว่า
ก็ขอก็ขอ
มาเอารถได้นะ
ตรงได้ไหม ก็ขอตัดจบแค่นี้นะครับไอ้เดี๋ยวมาพบกัน part หน้าแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับก็ลาตัวไปก่อนนะครับเอ้ย ตาไอ้ ตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่ะแล้วไงต่อ